เบฟอย่างต่ำจับมือไหม จับ ใครจะจับใครจะอะไรก็แล้วแต่แต่ใครจะไม่จับใครจะจับก็แล้วแต่นี่จะจับทำไม ไม่สนใจนี่จะจับ นี่ไม่ได้คาดหวังแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังด้วย แต่นี่คิดว่านี่จับมือ จับกับใครไม่รู้ พูดไปก่อน <laughs> ไม่เคยคาดหวัง เพราะยังไงก็จับมือ นี่ไม่ได้ให้ความหวัง แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนคาดหวัง แต่นี่ว่ายังไงนี่ก็จับมือ มั่นไปก่อน คนเรามั่นได้ คนเรามั่นได้เลย ไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้น มั่นไปก่อน หวังได้แต่ห้ามกดดัน ใครกดดันดิฉันจะส่งทนายไปเคาะประตูบ้านเลย สวยทุกวัน แล้วหนูก็ไม่รู้จะเถียงยังไง ตัวอุ้มเองก็เถียงในส่วนนี้ไม่ขึ้นด้วย เถียงไม่ได้ ที่ทุกคนบอกว่าสวย ก็ต้องบอกตรงๆ เพราะก็สวยจริง เถียงไม่ขึ้นใช่ เถียงไม่ขึ้น นี่พยายามจะเถียงแล้ว เถียงจนเจ็บคอ เถียงจนเอ็นขึ้นคอ ก็เลยไม่เถียงดีกว่า ชุดไหนก็ชิคได้ใช่ แต่เรามีชุดชิคกว่านี้ไง อยู่ที่โฮจิมินห์น่ะ เราก็ไม่คิดว่าเราจะขยันเปลี่ยนได้ขนาดนี้เหมือนกัน คือตอนแรกอะที่แบกกระเป๋าส่วนหนึ่งไปโฮจิมินห์ส่วนอีกส่วนหนึ่งคือมาทำกิจกรรมทั้งฮาลองเบย์เวใช่ไหม ฉันคงไม่ขยันเปลี่ยนชุดขนาดนั้นหรอก เพราะความขี้เกียจในตัวของเรามันสูง เราก็เลยแบบวันละชุดพอ คิดว่าวันละชุดก็พออะไรอย่างเงี้ย พอสรุป อ้ายขยันค่ะทุกคน ตอนเช้าทำกิจกรรมลุคหนึ่งดินเนอร์ลุคหนึ่งเป็นไปได้เป็นไปได้ทวีพรทำได้แล้วนะ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องภูมิใจในตัวดิฉัน นอกจากกระเตื้องตัวเองขึ้นมาแต่งหน้าและทำผม ดิฉันขยันเปลี่ยนชุด มีชุดทำกิจกรรมตอนเช้า แล้วก็มีชุดไปดินเนอร์ตอนกลางคืน ซึ่งเปลี่ยน อยู่ไทยไม่ได้เห็นนะ อะไรแบบเนี้ย ไม่มีทางแน่นอน แต่อยู่ที่นี่หน้าของคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลลอยมาทำให้ดิฉันต้องฮึบ ห้ามขี้เกียจเปลี่ยนทุกเยี่ยว เอ๊ะ เปลี่ยนทุกเยี่ยว เยี่ยวปุ๊บเปลี่ยน แล้วประเด็นไม่ค่อยเยี่ยวด้วยสิแม่ทำไงดี ก็เลยได้เปลี่ยนแค่สองรอบต่อครั้งต่อวัน ดิฉันขยันมากๆขึ้นในการแต่งตัว ซึ่งดิฉันภูมิใจในตัวเองมาก ใช่ค่ะอยู่เวียดนามแล้วน้องสวยมาก อยู่ไทยแค่ขี้เกียจแต่งหน้าเอง เฮ้ยแต่นี่รู้สึกว่าอยู่นี้แล้วสวยจริงๆนะ ทำไม เจ้าที่เขารักฉัน ชุดชมพูเมื่อวานสวยมาก ก็จริง ผีกะได้เปลี่ยนชุดบ้างยังผีกะเอากระเป๋ามา20ใบ เยอะกว่านี้อีก นี่เอามาแค่3ใบ ผีกะเอากระเป๋ามา20ใบ เพราะว่านางจะอยู่ยาว นางเปลี่ยนวันหนึ่งประมาณ5ชุดไง นางมีความสุข พอนางเป๊ะปุ๊บ นางก็เลยอมเรา พี่อุ้มตั้งใจทำวีทุกวัน อย่าหาว่านะจริงแม่ หนูก็เต็มที่ทุกวัน เอาจริงอุ้มจอยกว่าตอนประกวดแกรนด์ไทยอีกนะ ตอนอยู่แกรนด์ไทยไม่จอยขนาดนี้นะ ตอนอยู่ไทยไม่เอาใครเลย อยู่แต่กับมีนาไม่เอาใครทั้งสิ้น